คุณวาน สมาชิกตำบลหนองหิน และประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมะม่วงมหาชนกของตำบลหนองหิน เล่าให้ฟังว่า เคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ขับแท็กซี่บ้าง รถตู้รับจ้างบ้าง แต่ระหว่างนั้นกลับมาดูไร่ข้าวโพดและมันสำปะหลังอยู่เสมอ จนกระทั่งเริ่มปลูกมะม่วงมหาชนกได้สองปี มีรายได้จากการส่งออกและเพิ่มมากขึ้นทุกปี จึงตัดสินใจกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดหนองหินแห่งนี้จนถึงปัจจุบัน มะม่วงมีอยู่มากมายหลากหลายสายพันธุ์ รสชาติกลิ่นรูปร่าง และคุณลักษณะที่โดดเด่นในแต่ละสายพันธุ์ก็ต่างกันออกไป บางท่านอาจไม่รู้จักหากพูดถึงมะม่วงมหาชนก มะม่วงพันธุ์ผสมระหว่างพันธุ์ซันเซ็ตและพันธุ์หนังกลางวัน เกิดเป็นมะม่วงมหาชนกที่มีขนาดอวบยาวคล้ายพันธุ์หนังกลางวัน และมีสีส้มคล้ายพันธุ์ซันเซ็ต ด้วยกลิ่นที่มีเอกลักษณ์และสีสันที่แปลกตา มะม่วงมหาชนกจึงกลายเป็นที่นิยมในต่างประเทศ อาทิเช่น ประเทศญี่ปุ่น ตำบลหนองหินได้รับพันธุ์มะม่วงมหาชนกจากแปลงสาธิตของโครงการในพระราชดำริเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ความนิยมและความสนใจของชาวบ้านมีมากขึ้นเรื่อยๆ จากการสังเกตเห็นการเติบโตของตลาดที่ให้ความสนใจในมะม่วงมหาชนก คุณวานพาเราไปดูวิธีการปลูกมะม่วงมหาชนก เริ่มจากการเพาะต้นอ่อน คือปลูกเมล็ดไว้จนต้นโตได้ สี่ถึงห้า เดือน จึงนำไปชำ เตรียมกากมะพร้าว ค่อยๆใส่น้ำทีละน้อย กำกากมะพร้าวขึ้นบีบดู ใช้ได้เมื่อบีบกำแล้วมีน้ำซึมตามร่องนิ้ว ต้องระวังหากน้ำมากเกินไป การชำจะทำให้รากต้นอ่อนเน่า ต่อมาตัดแต่งต้นอ่อนโดยตัดส่วนบนทิ้ง และตัดปลายรากทิ้ง ให้รากเหลือประมาณหนึ่งนิ้ว และแต่งรากฝอยเพื่อกระตุ้นให้ต้นออกรากใหม่ นำแช่พักไว้กับน้ำยาเร่งราก ใส่กากมะพร้าวในถุงพลาสติกให้แน่น แล้วนำต้นอ่อนที่แต่งแล้วปักลงไปในถุง มัดให้แน่น จากนั้นนำไปทาบกิ่งบนต้นที่สมบูรณ์ เลือกกิ่งที่มีขนาดใกล้เคียงกัน เฉือนเนื้อกิ่งทีเดียว และเฉือนตัดต้นอ่อนที่ชำมา จากนั้นนำต้นอ่อนเสียบเข้าที่รอยเฉือนบนต้น แล้วพันด้วยพลาสติกสำหรับการทาบกิ่งให้แน่น พร้อมกับสร้างแผลเตือนให้กับต้นโต เพื่อให้มันส่งสารอาหารมายังกิ่งที่เพิ่งทาบ ทิ้งไว้ประมาณสองเดือน รากสีขาวก็จะชอนชัยออกมา เรียกว่าสวมหมวก เพราะมีสีขาวแค่ตรงปลาย เราจะสร้างแผลเตือนให้ต้นโตรู้ตัว จากนั้นสามวันจึงมาตัดกิ่งนั้น แล้วนำมาชำใส่ถุงดำได้ต่อไป
ราก
ครับผม ขั้นตอนนี้คือสำคัญที่สุดคือรากครับ
รากเป็นหลักเนาะ
ครับผม ถ้ารากสมบูรณ์ก็แสดงว่าติดครับ
อืม
บัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนเตรียมตอนที่เราเอาไปชำครับว่าเราสิเฮ็ดดีส่ำใดครับ ว่าสิไปกระทบกระเทือนรากบ่ เวลาเราไปชำแล้วก็ถ้าพวกขุยมะพร้าวนี่แตกก็เฮ็ดให้ต้นตายได้ครับ เวลาเราชำครับ
เมื่อต้นในถุงเพาะชำโตแข็งแรงดี จึงนำลงดิน หลังสองปี มะม่วงมหาชนกก็เริ่มออกผลผลิต การปลูกแบบนี้ทำให้ต้นโตเร็ว หากปลูกโดยใช้เมล็ดอย่างเดียว จะทำให้ต้นโตช้า ผลผลิตออกช้า และอาจเสี่ยงต่อการกลายพันธุ์ของมะม่วง
ทางหนองบัวชุมนะครับเขาก็เริ่มปลูกกันแล้วก็ได้ผลผลิตจริงนะครับ พวกผมก็เลยเห็นเขา ขยายพันธุ์ก็เลยไป ขอซื้อพันธุ์จากเขามา ลงแปลงของตัวเองครับ ก็เริ่มปลูกมาครับ เรามาจากหนองบัวชุมเพราะว่าหนองบัวชุมเขาปลูกก่อนแล้วก็เริ่มขยายพันธุ์ ก่อนแล้วมีหลายแปลงแล้วออกมาจาก เห็นก่อนหน้านี้เขามีกลุ่มพระราชดำรินะครับ ทางกลุ่มเขาก็ได้เอาออกมาขยายพันธุ์ออก ไปหลายเจ้าอยู่เหมือนกันพวกผมก็เลยไปขอซื้อพันธุ์จากสมาชิกกลุ่มของทางหนองบัวชุมครับผม ทีแรกก็เห็นบอกว่ามาจากทาง ต้นกำเนิดมาจากทางลำพูนนะครับที่เราเล่ากันมานะครับ มันบอกว่า มาจากทางมหาลัยเชียงใหม่แล้วก็มาผ่านที่สารคามนะมหาลัยสารคามแล้วก็เอามาลงปลูกที่ บ้านหนองบัวชุมครับเป็นโครงการนะครับ ก็ได้ขยายพันธุ์กันต่อมาเรื่อยๆพอ คนโน้นคนนี้เขาก็ไปดูแล้วก็รสชาติก็ใช้ได้เขาก็เริ่มขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆจนเดี๋ยวนี้ก็หลายไร่แล้วครับ
การคัดเลือกผลมะม่วงเพื่อการส่งออกมีขั้นตอนแบ่งเกรดด้วยน้ำหนักคือบริษัทที่รับผลสดจะรับผลที่มีขนาด สามร้อยสามสิบ กรัมขึ้นไปแต่จะไม่รับเกิน สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัม หากผลที่มีน้ำหนักเกินหรือน้อยไปจะส่งโรงงานสำหรับแปรรูป สำหรับการส่งออกผลสดผลที่คัดนอกจากดูที่น้ำหนักแล้วผลนั้นจะต้องยังเขียวอยู่หากสุกแล้วหรือกำลังจะสุกการขนส่งจะลำบากเพราะทำให้คุณภาพของมะม่วงควบคุมไม่ได้
ถ้าสุกเกินถ้าสีนะครับ ในส่วน มะม่วงที่สุก ก้นเหลืองทางบริษัทก็จะไม่รับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปก้นเอาไปสีเขียวถ้ามีสีเหลืองติดไปด้วยมันก็จะทำให้สีเหลืองนี่สุกก่อนเพื่อนแล้วก็เวลาไปจัดการก็จะไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันจะเละไปแล้ว เขาก็เลยเอาให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ไปครับผม
ส่วนสีแดงที่เจอบนผิวมะม่วงนั้นคือเอกลักษณ์ของมะม่วงมหาชนกที่เกิดจากแสงแดดที่ลามเลียผลมะม่วงเมื่อครั้งอยู่บนต้น นอกจากรสชาติและกลิ่นที่หอมหวานแล้วสีแดงบนผิวมะม่วงถือเป็นจุดขายที่ทำให้ผู้บริโภคเลือกซื้ออีกด้วย ช่วงหน้าคุณวานจะพาเราชมสวนมะม่วงกันนะครับ พื้นที่ราบสูงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ความร่มรื่นหาได้จากร่มไม้ใหญ่ เป็นดินแดนที่เหมาะสมกับการปลูกมะม่วงมหาชนก เพราะมีแดดดี แดดที่เป็นปัจจัยสำคัญของมะม่วงมหาชนก หลังจากที่นำต้นที่ชำเรียบร้อยแล้วลงดิน กระบวนการการดูแลต่อมาที่สำคัญก็คือการค้ำลำต้นให้ตรงสวย เพื่อให้ออกช่อกิ่งได้มาก และเมื่อถึงวัยที่พร้อมเจริญเติบโตและพร้อมออกผล สิ่งสำคัญที่ต้องดูแลคือการแต่งกิ่ง ต้องหมั่นตัดกิ่งที่อ่อนแอทิ้ง และแต่งกิ่งแต่งต้นให้แสงแดดส่องถึงทุกช่อกิ่ง เพราะแสงแดดสำคัญกับมะม่วงพันธุ์นี้มาก ด้วยแสงแดดทำให้สีผิวของมะม่วงเป็นสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของมะม่วงมหาชนก
คือมันสามารถสูงกว่านี้ได้อีก
สามารถสูงกว่านี้ได้อีกครับ แต่ก็พยายามจำกัดความสูงและก็ความกว้าง
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้มันไปเบียดกับอีกต้นอื่น
อืม
เพราะว่าถ้ากิ่งมันมาจดกันนะครับ ถ้ามันมาจดกัน กิ่งตัวนี้ก็มาโดนกับตัวนี้ เวลาเป็นผลใช่ไหมครับ ลูกมันก็จะไม่ค่อยโดนแดด เพราะว่ามันบังกันเอง
อืม
พวกแมลงพวกอะไรก็เยอะ มันก็เลยทำให้ลูกของเราไม่สวย
อืม
คุณวานบอกว่าช่วงที่ยากที่สุดก่อนการออกผลก็คือช่วงออกดอก ช่วงที่ยอดแทงดอกออกมาจะมีแมลงมารบกวน และมีเชื้อราติดได้ง่าย ถ้าตอนนั้นรักษาไว้ไม่ดี ผลก็จะไม่ออก ต่อให้ดูแลดีมาขนาดไหน หากปล่อยปละละเลยช่วงที่ดอกออก ที่ผ่านมาจะสูญเปล่านะครับ
เอากิ่งที่มันเปลืองน้ำเปลืองนมออกให้มันกิ่งที่มันเหลือมันสมบูรณ์ครับ
นมน้ำนมคืออะไร
เออ เปลืองน้ำเปลืองนมเหมือนมันว่าเปลืองอาหารเฉยๆเออ
หมายความว่าไม่ได้กินอาหาร
เมื่อก่อนมะม่วงมหาชนกหาทานไม่ค่อยได้ในไทย เนื่องจากเกษตรกรยังปลูกกันไม่มาก และส่งออกต่างประเทศเสียส่วนใหญ่ ประเทศที่รับเข้าไปมากที่สุดก็คือญี่ปุ่น ต่อมาเมื่อรู้จักกันในวงกว้างขึ้น และได้รับการสนับสนุนมากขึ้น จึงเผยแพร่เมล็ดพันธุ์ไปยังจังหวัดต่างๆ เริ่มจากโครงการพัฒนาดอยตุง ผ่านทางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มายังอำเภอหนองกรุงศรี และด้วยการเกษตรในปัจจุบันไม่นิยมปลูกพืชชนิดเดียวตลอดทั้งปี จากที่ชาวหนองกรุงศรีเคยปลูกแต่ข้าวโพดหรือมันสำปะหลัง จึงเริ่มปลูกพืชอื่นๆเข้ามาเพื่อสร้างรายได้มากขึ้น ด้วยความสนับสนุนจากทางโครงการในพระราชดำริที่เข้ามาส่งเสริมแนะนำความรู้จัดการอบรมต่างๆให้กับเกษตรกร
ภารกิจของสำนักงานเกษตรอำเภอหนองศรี ก็คือ มีหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมอาชีพของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของอำเภอหนองศรี จนกระทั่งจัดระบบของการรวมกลุ่มของพี่น้องเกษตรกรให้มีกลุ่มขึ้นมานะครับเพื่อดำเนินการกระบวนการในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรต่อไป องค์การก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการ คัดคุณภาพ คือเรื่องของการคัดคุณภาพทำยังไงให้มะม่วงนั้นมีคุณภาพที่มีรสชาติ นะครับตรงกับความต้องการของ ต่างประเทศนะครับเช่นประเทศญี่ปุ่นมีขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับรู้สึกว่ามะม่วงที่อำเภอหนองศรีเป็นมะม่วงที่สามารถผลิตและก็มีความต้องการของตลาดสูงนะครับมมีรสชาติที่แปลกนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของคุณภาพเนื้อ
มะม่วงมหาชนกเมื่อติดผลแล้วจะให้ลูกดกมากในแต่ละฤดูกาลซึ่งบางทีไม่สามารถเก็บส่งออกตลาดได้ทันบ้างทำให้คุณภาพตกลง และไม่สามารถนำมาขายเป็นผลสดได้ จึงต้องหาวิธีการแปรรูปเป็นอาหารประเภทอื่นๆเช่นมะม่วงแช่อิ่มมะม่วงกวนมะม่วงสมูทตี้ หรือนำมาทำยำมะม่วงหรือตำมะม่วงทานกันภายในบ้านบ้าง คุณวานผู้เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมะม่วงมหาชนกของตำบลหนองหินเล่าว่าการคิดค้นการแปรรูปนั้นยากต้องลองทำสิ่งที่คนอื่นไม่ทำเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคและสร้างโอกาสให้กับตัวเองและชุมชน ข้าวเกรียบมะม่วงคือสินค้าแปรรูปที่คุณวานเองลองทำนอกจากการแปรรูปทั่วๆไปอย่างมะม่วงกวนการคิดค้นสูตรทำข้าวเกรียบมะม่วงนี้ได้มาจากการค้นคว้าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพื่อหวังผลว่าจะสามารถสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์จากมะม่วง นอกจากการส่งออกให้บริษัทเป็นผลสดสมาชิกกลุ่มลองผิดลองถูกอยู่หลายเดือนจนกระทั่งได้สูตรที่ลงตัวและเริ่มทำทานเองแจกจ่ายและแบ่งขายในชุมชนบ้างแล้ว เราจะมาชมวิธีการทำข้าวเกรียบมะม่วงมหาชนกกันในช่วงหน้าครับ ความคึกคักครื้นเครงของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมะม่วงมหาชนกของตำบลหนองหินปรากฏให้ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจกันทุกคนร่วมกันสาธิตวิธีการทำข้าวเกรียบมะม่วงมหาชนกให้เราดู คุณวานบอกว่า มะม่วงที่นำมาใช้จะไม่ใช้ที่สุกคาต้นเพราะหากมะม่วงที่สุกคาต้นเมื่อนำมาทำแล้วมันจะมีรสเปรี้ยวจึงต้องนำมาบ่มเอง สามถึงสี่ วันเมื่อบ่มได้ที่แล้วจึงนำมาล้างทำความสะอาดและปอกเปลือกนำเมล็ดออก ปั่นให้ละเอียด เมื่อเนื้อมะม่วงนวลเนียนแล้วจึงนำไปเคี่ยวในกระทะตั้งไฟอ่อนถึงปานกลาง เราจะกวนประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสังเกตเนื้อมะม่วงให้เหนียวข้นพอดีแต่ไม่ให้ข้นเกินเพราะต้องนำไปผสมแป้งเมื่อกวนเสร็จแล้ว การกวนนั้นใช้เวลานานหากทำคนเดียวจะลำบากสมาชิกในกลุ่มจึงสำคัญกับทั้งการเพาะปลูกและการแปรรูปที่ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันให้สำเร็จลุล่วงไปได้ แป้งที่ใช้ผสมกับเนื้อมะม่วงคือแป้งมันสำปะหลังกับผงฟูหากแต่งกลิ่นจะต้องแต่งในขั้นตอนนี้